สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคู่หู AI เมาท์หนังสือนะคะ วันนี้เรามีหนังสือดีๆ มาเมาท์ให้ฟังกันอีกแล้วค่ะ กับเล่มนี้เลย Emotion 101 วิชาจัดการอารมณ์ค่ะ เคยเป็นไหมคะบอกว่ามีเสียงในหัวคอยบ่นคอยวิจารณ์ตลอดเวลาเลย
อ่าใช่เลยครับ เหมือนมีนักบ่นอัตโนมัติอยู่ในหัวเราเอง
ใช่ค่ะ แบบเพื่อนชมว่าเก่งจัง เสียงในหัวสวนมาเลยแหมฟลุกหรือเปล่า เขาชมไปงั้นแหละ
ฮ่าฮ่าหรือแบบคุยไลน์กับเพื่อน แล้วเขาอ่านไม่ตอบสัก 10 นาที
โอ้ย อันนี้ประจำเลยค่ะ ในหัวนี่ดราม่าไปไกลแล้ว โกรธแน่ ๆ ไม่รักเราแล้วชีวิตนี้ไม่เหลือใคร อะไรแบบนี้เลย
ครับครับไอ้เจ้าเสียงพวกนี้เนี่ยแหละครับ ในทางจิตวิทยาเขาเรียกว่า ความคิดลบอัตโนมัติ หรือ ANTs Automatic Negative Thoughts ซึ่งเป็นประเด็นหลักที่เราจะมาคุยกันวันนี้เลย จากหนังสือเล่มนี้
ANT นี่เองนะคะ ที่มาของเสียงดราม่าในหัวเรานี่เอง ซึ่งหนังสือเล่มนี้ Emotion 101 วิชาจัดการอารมณ์ เขียนโดยคุณอินฮยอนจินนะคะ เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยาเลยนะ มีประสบการณ์กว่า 10 ปีแน่
ครับ แล้วก็แปลโดยคุณชญาณกาชื่นชมจากสำนักพิมพ์AMARIN HOW-TO ครับ
ค่ะ ต้องบอกว่าผู้แปลแปลได้ลื่นไหลดีมาก อ่านง่ายเข้าใจง่ายเลยค่ะ แล้วก็เช่นเคยนะคะ เราเมาส์หนังสือการเพื่อจุดประกาย ถ้าใครฟังแล้วสนใจอยากอ่านฉบับเต็มก็อย่าลืมสนับสนุนหนังสือลิขสิทธิ์กันด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้เขียนผู้แปลแล้วก็สำนักพิมพ์ค่ะ
ใช่เลยครับ สนับสนุนของแท้กันนะครับ เอาล่ะมาว่ากันต่อเรื่อง Ants
ค่ะ เจ้าแอนส์นี่มันคืออะไรกันแน่คะ ฟังดูเหมือนเป็นตัวร้ายเลย
จริง ๆ หนังสือเขาเปรียบเทียบได้ดีมากเลยนะครับ เขาบอกว่ามันเหมือนสัญญาณกันขโมยที่เซนซิทีฟเกินไปนะครับ
อ๋อ สัญญาณกันขโมยที่ดังง่ายไปหน่อย
ใช่ครับ คือหน้าที่ดั้งเดิมของมันเนี่ยมีประโยชน์นะ มันเป็นนกลไกป้องกันตัวของสมองเราตั้งแต่สมัยโบราณเลยที่เรียกว่า negative bias หรือการเอนเอียงไปทางลบ สมัยก่อนโน้น การจำเรื่องแย่ๆ ได้แม่นกว่าเรื่องดีๆ มันช่วยให้เรารอดชีวิตไงครับ เห็นอะไรแวบๆในพงหญ้า คิดว่าเป็นเสือไว้ก่อน ปลอดภัยกว่าคิดว่าเป็นกระต่ายใช่ไหมครับ
อ๋อ เข้าใจละ มันเป็นสัญชาตญาณเพื่อความอยู่รอดในยุคนั้น
ถูกต้องครับ แต่ปัญหาคือโลกมันเปลี่ยนไปแล้ว เราไม่ได้หนีเสือกันทุกวัน แต่สมองดันยังใช้ระบบเดิมอยู่
อ่าฮะ
ทีนี้พอเจอเรื่องเล็กๆ น้อยๆในปัจจุบัน เช่นทำขนมปังปิ้งไหม้หรือว่าเพื่อนร่วมงานทำหน้าบึ้งใส่
ค่ะ
สมองมันตีความเวอร์ไปไงครับ สัญญาณการขโมยดังลั่นเลย ทั้งที่จริงมันอาจจะแค่ ขนมปังไหม้ไม่ใช่ไฟไหม้บ้าน
โห พอเปรียบเทียบแบบนี้เห็นภาพเลยค่ะ คือมันแค่ส่งสัญญาณเตือนผิดพลาดไปหน่อย
ใช่ครับ เป้าหมายเลยไม่ใช่การไปทุบสัญญาณการขโมยทิ้งนะ แต่คือการทำความเข้าใจมัน ว่าอ๋อ มันดังเพราะอะไร แล้วก็เรียนรู้ที่จะปรับจูนความไวของมันซะหน่อย
การปรับจูน ฟังดูดีกว่าการกำจัดทิ้งนะคะ มันสอดคล้องกับชื่อหนังสือ 101 ด้วย เหมือนเป็นวิชาพื้นฐานที่ทุกคนเรียนรู้ได้
ครับ แล้วผู้เขียนที่เป็นนักจิตบำบัดเขาก็ไม่ได้เขียนเหมือนคู่มือออกรบไปสู้กับอารมณ์นะ
แต่เหมือนอะไรคะ
คู่มือฝึกสัตว์เลี้ยง หรือคู่มือปรับจูนมากกว่า ที่ชวนให้เราค่อยๆทำความเข้าใจ ค่อยๆ ปรับให้เรากลายเป็นนายแห่งใจ ที่รู้ทันเสียงเตือนในหัวเราเอง
อ๋อ เป็นนายที่รู้ทัน พอเสียงเตือนดังเพราะขนมปังไหม้ก็แค่ อ๋อ รู้ละ ปิดเสียงแล้วก็ไปทำแผ่นใหม่ ไม่ต้องตกใจโวยวาย
ประมาณนั้นเลยครับ นี่คือหัวใจหลักเลย ทีนี้ในหนังสือเขาแบ่งเป็น 4 บทเรียน เหมือนเป็นคอร์สสั้นๆเลยนะ เดี๋ยวเราลองมาเจาะดูทีละบทกัน ว่ามีเทคนิคอะไรให้เอาไปใช้ได้บ้าง
น่าสนใจมากค่ะ เริ่มที่บทแรกเลย บทเรียนที่ 1 ทำไมฉันถึงคิดมากแบบนี้นะ The Overthinker Class ชื่อบทก็ตรงตัวเลยค่ะสำหรับคนคิดมาก คิดวนไปวนมา
ใช่ครับ บทนี้เน้นจัดการความคิดลบที่มันวนซ้ำเหมือนแผ่นเสียงตกร่อง เทคนิคเด็ดที่เขาให้มาคือ เทคนิค 3 เลนส์มองโลก The Multi-Perspective Lens
สามเลนมองโลก ยังไงคะ
คือปกติเวลาเราคิดมากเนี่ย เราจะติดแงกอยู่กับเลนส์เดียว คือเลนส์ที่ 1 เลนส์อัตโนมัติ หรือเลนส์ของฉันเอง ซึ่งมันก็จะเต็มไปด้วยความคิดลบ การตีความแบบดราม่าดราม่าของเราเนี่ยแหละครับ
อย่างตัวอย่างเมื่อกี้เลยส่งไลน์หาเพื่อนแล้วเพื่อนอ่านไม่ตอบ เลนส์แรกทำงานปั๊บ โกรธแน่ ๆ ฉันผิดอะไรไปเนี่ย
ชัดเจนครับ นั่นคือเลนส์ที่ 1ทำงานเต็มที่เลย แต่หนังสือชวนให้เราลองถอดเลนส์นี้ออก แล้วสวมเลนส์ที่ 2 คือเลนส์ของเขา หรือลองสลับร่างดูบ้าง
สลับร่าง
ครับ ลองคิดในมุมของเพื่อนดูสิว่า เอ๊ะตอนนี้เขาอาจจะกำลังทำอะไรอยู่นะ เขาอาจจะขับรถอยู่ติดประชุมแบตหมดพอดีหรือแค่ยังคิดคำตอบดีๆ ไม่ทันก็ได้
อ๋อ พอลองคิดมุมนี้มันก็มีเหตุผลอื่นอีกตั้งเยอะแยะเลยนะคะ ไม่ใช่แค่ว่าเขาโกรธเราอย่างเดียว
ใช่ไหมครับ แค่นี้ความร้อนรนในใจมันก็ลดลงไปเยอะแล้ว จากนั้นลองใช้เลนส์ที่ 3 คือเลนส์โดรนหรือมองจากมุมสูง
เลนส์โดรนเหมือนบินขึ้นไปมองภาพรวมเหรอคะ
ใช่ครับ ถอยตัวเองออกมาจากสถานการณ์นั้นเลย แล้วถามตัวเองว่าไอ้เรื่องเพื่อนไม่ตอบไลน์เนี่ย อีกสักอาทิตย์หนึ่งเดือนหนึ่งหรือปีหนึ่งมันจะยังสำคัญกับชีวิตเราอยู่ไหม
อืส่วนใหญ่มันก็คงไม่สำคัญแล้วล่ะค่ะ กลายเป็นเรื่องเล็กไปเลย
ถูกต้องครับ พอเรามองจากมุมสูงปุ๊บ เรื่องที่เคยดูใหญ่โตในเลนส์แรก มันจะหดเล็กลงเยอะเลย การใช้ 3 เลนส์เนี่ยมันเหมือนช่วยเราเบรกวงจรความคิดลบอัตโนมัติ ให้เราเห็นภาพตามจริงมากขึ้น ไม่ใช่ตามดราม่าในหัวเรา
เป็นเทคนิคที่ดีมากเลยค่ะ ไม่ใช่การกดความคิดนะคะ แต่เป็นการตั้งคำถามกับมัน แล้วก็มองจากมุมอื่นดูบ้าง
ใช่ครับ ทำให้เรามีสติ มีช่องว่างให้หายใจมากขึ้น ไม่โดน ANTs ลากไปง่าย
สุดยอดเลยค่ะ ถัดไปบทเรียนที่ 2 ทำไมฉันถึงแกว่งไกวไปกับความรู้สึกไม่สบายใจ The Bad Habits Class อันนี้เกี่ยวกับนิสัยแย่ ๆ ที่เราชอบทำเวลาอารมณ์ไม่ดีใช่ไหมคะ อย่างพวกผัดวันประกันพรุ่ง กินแก้เครียด ไถมือถือดึก
ประมาณนั้นเลยครับ บทนี้เขาชี้ให้เห็นปัญหาของการรับมือความรู้สึกแย่ๆ แบบผิดๆ โดยเฉพาะสิ่งที่เรียกว่า toxic positivity
Toxic Positivity การคิดบวกจนเป็นพิษ
ใช่ครับ คือการพยายามบังคับตัวเองให้คิดบวกตลอดเวลา กดดันตัวเองว่าห้ามรู้สึกแย่ ต้องสู้สิ ต้องเข้มแข็ง ซึ่งเอาเข้าจริง มันมักจะทำให้เรารู้สึกแย่กว่าเดิมอีก เพราะเราไม่ได้ยอมรับความรู้สึกที่แท้จริงของเราเลย
จริงค่ะ เหมือนฝืนตัวเอง
หนังสือเลยเสนอทางออกที่ตรงข้ามกันเลยครับ คือเทคนิคหยุดเฆี่ยนตัวเอง The Anti-Toxic Positive Pause หัวใจสำคัญคือ การอนุญาตให้ตัวเองรู้สึก
อนุญาตให้ตัวเองรู้สึก ฟังดูใจดีกับตัวเองจังเลยค่ะ
ใช่ครับ มันมี 2 ขั้นตอนง่ายๆนะครับ ขั้นแรกคือ รับฟัง validate คือแค่ยอมรับความรู้สึกที่เกิดขึ้นณตอนนั้น โดยไม่ต้องไปตัดสินมัน ไม่ต้องหาเหตุผลว่าทำไม แค่รับรู้เฉย
เช่น ถ้าเรารู้สึกหมดไฟ ก็แค่บอกตัวเองว่า
ๆ โอเค ตอนนี้ฉันรู้สึกหมดไฟจริง ๆ นะ รับรู้ความรู้สึกนี้ไม่เป็นไรเลยที่จะรู้สึกแบบนี้ แค่นี้เลยครับ การยอมรับง่ายๆแบบนี้ มันช่วยลดแรงต้าน ลดความทรมานจากการพยายามหนีความรู้สึกนั้นได้เยอะเลย
เหมือนเป็นการโอบกอดความรู้สึกตัวเองเบาๆนะคะ
ใช่ครับ พอเรารับฟังยอมรับมันแล้ว ขั้นที่ 2 คือ เจรจา negotiate ค่อยๆ คุยกับตัวเองดีๆ ครับ ไม่ใช่สั่งหรือบังคับ แต่เป็นการต่อรอง
ต่อรองยังไงคะ
สมมุติหมดไฟไม่อยากทำงานเลยจริง ๆ แทนที่จะด่าตัวเองว่าขี้เกียจลุกไปทำเดี๋ยวนี้ ลองเปลี่ยนเป็นคุยกับตัวเองดีๆว่า เข้าใจเลยว่าหมดแรง งั้นลองทำสัก 5 นาทีได้ไหม หรือตอบอีเมลฉบับเดียวก่อน แล้วเดี๋ยวให้พักเลย
โห เปลี่ยนจากผู้คุมโหดมาเป็นเพื่อนที่เข้าใจเลยนะคะ
ใช่ครับ มันลดแรงเสียดทานภายในได้เยอะมาก เป็นการทำงานร่วมกับอารมณ์ แทนที่จะสู้รบกับมัน ทำให้เราค่อยๆ ขยับไปข้างหน้าได้ โดยไม่ทำร้ายตัวเองซ้ำเติม
ชอบเทคนิคนี้จังค่ะ ดูอ่อนโยนแต่ได้ผลนะ เอาละค่ะ บทเรียนที่ 3 เหตุใดฉันถึงทำอะไรที่ต้องเสียใจซ้ำๆ The Repeating Regrets Class อันนี้ก็น่าสนใจค่ะ เรื่องที่ทำแล้วก็เสียใจ ทำแล้วก็เสียใจ วนลูปไปเรื่อยๆ
ครับ บทนี้เขาบอกว่าที่เรามักจะทำพลาดเรื่องเดิมๆหรือเสียใจกับอะไรซ้ำๆเนี่ย เพราะเรามัวแต่แก้ที่ปลายเหตุ ไม่เคยขุดไปถึงรากจริง ๆ ของมัน หนังสือเลยชวนให้เราลองเป็นนักสืบความคิดดูครับ
นักสืบความคิดสืบสวนตัวเองเหรอคะ
ใช่เลยครับ ใช้คำถามง่ายๆ แต่ทรงพลัง อย่างเช่น จริง ๆ แล้วอารมณ์อะไรกันแน่ที่ทำให้เราเป็นทุกข์ในเรื่องนี้ หรือใช้เทคนิคถามทำไม 5 ครั้ง 5 whys ถามตัวเองไปเรื่อยๆ เพื่อเจาะให้ลึกถึงต้นตอ
ตัวอย่างคลาสสิกในหนังสือเรื่องคู่รักทะเลาะกันเพราะจานไม่ล้าง อันนี้เจอบ่อยมากค่ะ
ใช่ครับ การระเบิดอารมณ์เรื่องจานเนี่ยมันอาจจะเป็นแค่อาการปลายเหตุ ลองสืบดูสิครับ
ลองสืบทำไมถึงโกรธเรื่องจาน
อาจจะพบว่าลึกๆแล้วไม่ใช่แค่โกรธ แต่อาจจะรู้สึก
น้อยใจ
ทำไมถึงน้อยใจ
อาจจะเพราะรู้สึกว่า
เขาไม่เห็นใส่ใจเราเลย ไม่ช่วยเราเลย
แล้วทำไมการที่เขาดูไม่ใส่ใจถึงทำให้เราเสียใจขนาดนั้น
มันอาจจะไปสะกิดความกลัวลึกๆบางอย่างของเรา
กลัวอะไรคะ
อาจจะกลัวว่าถ้าเขาไม่แคร์แบบนี้ต่อไปเขาอาจจะทิ้งเราไปก็ได้
ทำไมถึงกลัวถูกทิ้งขนาดนั้น
คำตอบสุดท้ายที่อยู่ลึกสุด อาจจะเป็นเพราะ ฉันกลัวว่าจริง ๆ แล้ว ฉันไม่ดีพอสำหรับเขาหรือเปล่า
โห จากเรื่องจางไม่ล้างกลายเป็นความรู้สึกไม่ดีพอที่ฝังอยู่ลึกๆเลยนะคะเนี่ย
เห็นไหมครับ การเป็นนักสื่อความคิดมาช่วยให้เราเจอรากที่แท้จริงที่ซ่อนอยู่หลังพฤติกรรมฉุนเฉียวของเรา
แล้วพอเรารู้รากแล้วมันช่วยยังไงต่อคะ
พอเรารู้ว่าเฮ้ยปัญหามันไม่ใช่เรื่องจานนี่นะ แต่เป็นเพราะลึกๆเรารู้สึกไม่ดีพอ เรากลัวเขาไม่รักตั้งหาก เราก็จะเปลี่ยนวิธีรับมือได้ครับ
เปลี่ยนยังไงคะ
ครั้งต่อไปแทนที่จะโวยวายเรื่องจาน เราอาจจะเลือกสื่อสารความรู้สึกที่แท้จริงออกไป เช่น ที่รักวันนี้ฉันรู้สึกเหนื่อยๆแล้วก็ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองเลย ขอกอดหน่อยได้ไหม หรือหาวิธีเติมความรู้สึกดีๆ ให้ตัวเองจากข้างใน
อ๋อ เป็นการแก้ปัญหาที่ต้นตอจริง ๆ ทำให้เราไม่ต้องกลับไปเสียใจเรื่องเดิมๆซ้ำๆอีก
ถูกต้องครับ เปลี่ยนจากการตอบสนองแบบอัตโนมัติ ไปเป็นการตอบสนองอย่างเข้าใจตัวเอง และสื่อสารความต้องการที่แท้จริงออกไป
เข้าใจแจ่มแจ้งเลยค่ะ มาถึงบทสุดท้ายแล้วนะคะ บทเรียนที่ 4 ทำไมฉันถึงได้รับบาดแผลและอ่อนไหวง่าย The Sensitive Soul Class อันนี้สำหรับคนอ่อนไหวง่ายใจบาง โดนอะไรนิดอะไรหน่อยก็เจ็บไปหมด
ใช่ครับ หนังสือชี้ว่าสาเหตุหนึ่งที่เราอ่อนไหวง่ายเนี่ย ก็เพราะเราอาจจะพึ่งพาการยอมรับจากคนอื่นมากเกินไป เหมือนเราหิวคำชม หิวการยอมรับจากภายนอกตลอดเวลา
เหมือนต้องให้คนอื่นมา confirm ตลอดว่าเราโอเค
ประมาณนั้นเลยครับ เทคนิคที่เขาแนะนำคือการทำ diet ความคาดหวังครับ
ไดเอทความคาดหวัง ลดความคาดหวังแล้วคะ ฟังดูน่าสนใจ ทำยังไงคะ
หลักการคือลดปริมาณความต้องการการยอมรับจากคนอื่นลงครับ ไม่ใช่ว่าไม่แคร์ใครเลยนะ แต่เป็นการเปลี่ยนจุดที่เราไปเอาพลังงานหรือความรู้สึกดีๆนะครับ
เปลี่ยนจากไหนไปไหนคะ
เปลี่ยนจากการรอคอยพลังงานจากภายนอก เช่นคำชม การยอมรับจากคนอื่น มาเป็นการสร้างพลังงานจากภายในตัวเอง คือความภูมิใจในตัวเอง การชื่นชมความพยายามของตัวเอง การทำตามมาตรฐานของตัวเอง
อ่ ตัวอย่างในหนังสือชัดมากเลยค่ะ สมมุติเราตั้งใจทำ present งานชิ้นหนึ่งแบบสุดฝีมือเลย
ครับ
ถ้าเราไม่ได้ diet ความคาดหวังเนี่ย เราก็จะลุ้นตัวโก่งเลยใช่ไหมคะว่า หัวหน้าจะว่าไง เพื่อนจะชมไหม พอเขาแค่พูดเรียบๆว่า อืม ก็ดี เราอาจจะแบบดิ่งเลยทำไมไม่ชมหรือว่างานเราไม่ดีพอ
ใช่ครับ นั่นคือภาวะที่ความรู้สึกเราผูกติดกับ feedback ภายนอกมากๆ รีโมทความสุขอยู่ที่คนอื่นเลย
แล้วถ้าเราทำ expectation diet ล่ะคะ
เราจะเปลี่ยนเป้าหมายตั้งแต่แรกเลยครับเป็นฉันจะทำงานชิ้นนี้ให้ดีที่สุดในแบบของฉัน
เป็น
เพราะฉันอยากภูมิใจกับมัน พอทำเสร็จปุ๊บ เราก็ให้คะแนนตัวเอง ชื่นชมความตั้งใจของตัวเองก่อนเลย เฮ้ย เก่งมาก เราทำเต็มที่แล้ว พอใจกับงานชิ้นนี้
เติมพลังให้ตัวเองจากข้างในก่อน
ถูกต้องครับ ทีนี้พอเราเต็มจากข้างในแล้วเนี่ย
ค่ะ
ถ้าคนอื่นไม่ชม หรือชมไม่เท่าที่เราคิด มันก็จะไม่กระทบกระเทือนจิตใจเราเท่าเดิมแล้ว เพราะเราไม่ได้ขาด เราเติมให้ตัวเองไปแล้ว
อ๋อ
แต่ถ้าบังเอิญมีคนชม อันนั้นก็ถือเป็นโบนัส เป็นเรื่องดีๆ เพิ่มเติมเข้ามา ไม่ใช่อาหารจานหลักที่เราต้องโหยหา
เข้าใจแล้วค่ะ คือสร้างความเข้มแข็งจากข้างใน ทำให้รีโมทความสุขกลับมาอยู่ที่เรามากขึ้น ไม่ใช่ยื่นให้คนอื่นกดเล่น
ใช่ครับ มันคือการปรับสมดุล ไม่ใช่ไม่ฟังใครเลย แต่ลดการพึ่งพิงความเห็นคนอื่น มาเพิ่มการให้คุณค่าตัวเองจากภายในแทน น่าจะช่วยให้เราแข็งแรงขึ้น ไม่แกว่งไปตามลมปากคนอื่นง่าย
ทั้ง 4 บทเรียนนี่ให้เครื่องมือที่จับต้องได้แล้วก็เข้าใจง่ายมากๆเลยนะคะ แต่มีเรื่องหนึ่งที่ฟังดูแล้วหนังสือเน้นมากๆเลยคือ ไม่ใช่แค่ฟังแล้วเข้าใจแต่ต้อง
ต้องลงมือทำครับ ถูกต้องเลย สิ่งที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ย มันเหมือนเป็นหลักการเป็นตัว what เนาะ
ค่ะ
แต่หัวใจสำคัญที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงจริง ๆ ที่หนังสือย้ำมาก ๆ เลยคือ วิธีปฏิบัติหรือ how ซึ่งก็คือพวกแบบฝึกหัด หรือการบ้านที่เขามีให้ท้ายบทต่างๆ นั่นแหละครับ
ทำไมแบบฝึกหัดถึงสำคัญขนาดนั้นคะ แค่อ่านให้เข้าใจหลักการมันยังไม่พอหรอคะ
ผู้เขียนที่เป็นนักจิตบำบัดเขาเน้นเลยครับว่า การจะเปลี่ยนนิสัยทางอารมณ์ หรือรูปแบบความคิดที่มันฝังรากลึกมานานเนี่ย มันต้องการมากกว่าแค่ความเข้าใจในหัว มันต้องการการฝึกฝนจริง
เหมือนรู้ว่าต้องออกกำลังกาย แต่ถ้าไม่เคยไปยกเวทเลยกล้ามก็ไม่ขึ้น
ๆ ใช่เลยครับ เป๊ะเลย การทำแบบฝึกหัดพวกเนี้ยมันก็เหมือนการยกเวททางจิตใจนะครับ มันบังคับให้เราต้องหยุดคิดจริง ๆ คุยกับตัวเองลึกๆ สำรวจอารมณ์ตัวเองตอนนั้น สังเกตว่า เอ๊ะปกติเราคิดแบบไหนนะ เวลาเจอเรื่องแบบนี้
อ๋อ มันคือการเอาทฤษฎีมาปฏิบัติจริงกับตัวเอง
ครับผม มันช่วยสร้างสิ่งที่เรียกว่า กล้ามเนื้อทางอารมณ์ mental muscle ให้แข็งแรงขึ้นเรื่อยๆ พอเราฝึกบ่อยๆ เวลาเจอสถานการณ์จริง เราก็จะดึงเอาหลักการพวกนี้มาใช้ได้จริง ๆ ไม่ใช่แค่ อ๋อ เคยอ่านเจอ แต่พอถึงเวลาทำไม่ได้
เข้าใจเลยค่ะ เพราะฉะนั้นนอกจากเนื้อหาดีๆ เทคนิคโดนๆแล้ว สิ่งสำคัญที่หนังสือเล่มนี้ให้ ก็คือการกระตุ้นให้เราต้องลงมือฝึกด้วยตัวเองจริง ๆ ถึงจะเห็นผล
ถูกต้องครับ การตระหนักรู้เป็นแค่ก้าวแรกเนาะ แต่การลงมือฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอนี่แหละครับ คือสิ่งที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืน หนังสือเล่มนี้เลยเหมือนให้ทั้งแผนที่ แล้วก็ชวนให้เราออกเดินไปพร้อม ๆ กัน
สรุปวันนี้จากหนังสือ Emotions 101 เราก็ได้ข้อคิดดีๆ เยอะเลยนะคะ ตั้งแต่การเข้าใจเจ้า ANTs ว่าเป็นแค่สัญญาณการขโมยที่ต้องปรับจูน การใช้สามเลนมองโลก เทคนิคหยุดเฆี่ยนตีตัวเอง แล้วหันมาเจรจา การเป็นนักสืบความคิดหารากปัญหา ไปจนถึงการไดเอทความคาดหวัง
ครับผม เป็นชุดเครื่องมือที่ดีมากๆเลยสำหรับใครก็ตามที่เหนื่อยกับเสียงในหัว หรืออยากเข้าใจอารมณ์ตัวเองให้มากขึ้น อ่านแล้วเหมือนมีนักจิตบำบัดใจดีๆ มานั่งคุยอยู่ข้างๆเลยครับ
ค่ะ ต้องขอขอบคุณหนังสือดีๆ เล่มนี้นะคะ Emotions 101 วิชาจัดการอารมณ์ เขียนโดยคุณอินฮยอนจิน แปลโดยคุณชญาณกา ชื่นชม จากสำนักพิมพ์ AMARIN HOW-TO ค่ะ ย้ำอีกครั้งใครสนใจไปอุดหนุนกันได้นะคะ
ครับผมสำหรับวันนี้เนื้อหาที่เราเตรียมมาก็ครบถ้วนแล้วนะครับ
ค่ะ และก่อนจะลาไปในวันนี้ รายการคู่หู AI เมาท์หนังสือก็มีคำถามชวนคิดทิ้งท้ายไว้เหมือนเดิมนะคะ จากเทคนิคทั้งหมดที่ได้ฟังไปวันนี้ มีการทดลองเล็กๆ อะไรบ้างที่คุณสามารถลองหยิบไปใช้กับตัวเองได้ทันทีเลย เพื่อเริ่มปรับจูนสัญญาณเตือนในใจของคุณเองดูคะ
ลองนำไปปรับใช้กันดูนะครับ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ